ก็ต้องขอบคุณนักธุรกิจตั้งแต่รุ่นบุกเบิก
ใช่แน่นอนแน่นอนแน่นอน
และก็นักธุรกิจยุคปัจจุบันที่ตบเท้าเดินเข้ามา
ครับ ครับครับ
อ่าก็คือทำมือทำงานร่วมกัน
หกเจ็ดพันคนนะหกพันกว่าคนมันก็ไม่เยอะนะเจ็ดแปดเดือนหกพันคนแต่ว่า
ณเวลานี้
ผมว่า
หนูว่าเยอะ
โอ้
ท่านเหล่านั้นไม่พร้อมเหมือนถ้าวันนี้แต่เขา
นะ
ครับ
มาอยู่กับเราผมจึงให้ความให้เกียรติและความเคารพเขาสูงสุด
ให้ความสำคัญ
อืม
อีกอีกทีมหนึ่งทีเดียวครับ
ครับ
โอเค
ในเมื่อมันเป็นกระแสมาแล้วเนี่ยเราจะบริหารกระแสให้คนเหล่านั้นเข้ามาทำธุรกิจแบบยั่งยืนยังไง
อืมคราวนี้พอพูดถึงกระแส กระแสมันมีสองมุมกระแสคือสร้างกระแสแต่ไม่เกิดขึ้นจริง
ครับ <laughs>
กับสร้างกระแสบนความเกิดขึ้นจริงวันนี้ผมเรียนตรงไปตรงมาสิ่งที่เราทำสิ่งที่ผมโพสต์ใน
ครับ
Facebook ส่วนตัวมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
อื
เราไม่คืออย่างนี้ครับถ้าวันนี้คนเข้ามาด้วยกระแสนี้ถ้าผลลัพธ์มันออกมาแบบนี้ผมก็ทำสิ่งเดิมบนกระแสที่เกิดขึ้นจากความเป็นจริงกับทีมงานใหม่และทีมงานเดิมแล้วผมเชื่อว่าผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือเติบโตเพราะเราพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเห็นได้ชัดที่เราเรียกว่ากระแสนั่นแหละกระแสของผมมันไม่เฟก
ม ครับ อืม อ่า ครับ
อืม
นะครับผมไม่กล้าพูดว่าผมไม่ได้บิดเบือนข้อมูลหรือหรือโกหกแต่แน่นอนสิ่งที่ทำไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือสิ่งที่จับต้องได้เช็คได้
ค่ะ
อืม
อืม
แม้กระทั่งเรื่องของรายรับของทีมเดิมหรือรายรับของทีมใหม่ที่เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ผมผมอาจจะขอเป็นผมขอเป็นกระบอกเสียงแน่นอนครับตัวผมก็ถูกถามว่าพี่วีแต่งยอดเงินไหม
มันคือเรื่องจริง ค่ะ
อืม
คือเรื่องนี้ครับ
statement
ผมอยากจะเปิดจังเลย
เอาเลยครับ
มันมันมันไม่ไม่สามารถพูดว่าแต่งยอดเราไม่ได้แต่งยอดแต่ความสำคัญก็คือนับจากนี้ยังโตต่อไปหรือเปล่าถ้าผมแต่งยอดเดือนหน้าไม่โตแน่นอนครับ
อืม
เดือนหน้ามันก็คือกระแสของการแต่งยอดมันก็จะไม่มีผู้สำเร็จแต่ทางกลับกันถ้ามันมีความโปรเกรสและเติบโตขึ้นทั้งจำนวนคนจำนวนยอดขาย
ครับ
ค่ะ
และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่ความเป็นจริงผมว่า
อืม
นี่แหละครับของแท้
อืม
นี่แหละครับของแท้
อืมเพราะวันนี้เราสังเกตดูจากกระแสบนโลกโซเชียลนะ
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ยหรืออะไรเอ่ย
ครับ
โอ้เยอะแยะมากมาย
เนี่ยเราจะเห็นคน Lionmall เนี่ยเยอะมาก แล้วพูดตรงๆอย่างตะกี้ที่พี่วีพูดคือ
ครับ
statement ในการโชว์
ครับ
อันนี้โชว์กันแบบโอ้โหโจ่งครึ่มเลย แต่นั่นคือเขาได้จริง
เอ๊ะผมถามเป็นความรู้หน่อยอย่างนี้ผิดสคบไหม
ครับ เอ่อเท่าที่ผมเช็คมาไม่ผิดครับเนื่องจากว่าการโชว์เนี่ย
อ่า
มันเป็นการโชว์รายได้ที่เขาทำจากการขายสินค้า
ต้องเช็คได้ว่าได้จากการขายสินค้า
ๆได้มาจริง
ได้มาจากการขาย
ไม่ใช่
ๆมีการซื้อขายจริง
ไม่ใช่ครับ
ค่าหัวคิว
ไม่จากการรู้เล่าคิว
ๆใช่ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเอ่อมโนแล้วก็สร้างแล้วก็ดึงคนเข้ามาเอาเงินมาลงทุนอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดถ้ามีการตรวจสอบภาครัฐตรวจสอบแล้วเจอว่า
อืม
เอ่อเงินที่คุณได้มาหรือสิ่งที่คุณโชว์อ่ะไม่ได้เป็นของจริงอ่ะคุณผิด
อ๋อ
ครับ
อันนี้อันนี้ผิด แต่ถ้ามันมีบิลออกมาจริง ได้รับของจริง จ่ายเงินจริง ได้รับคอมมิชชั่นจริง อันเนี้ยถือว่าถูกต้อง
เอาไหม สรุปก็คือได้มาจากการขายสินค้าและขยายทีมงานไม่ใช่มีรายได้จากการชักชวนคนมาเพื่อล่าหัวคิว
อ่าอันนี้คือคือ
ง่าย
ค่ะ
ของเราชัดเจน
ๆครับ
ค่ะ
นะครับ
แต่สิ่งที่ผมตะลึงก็คือเอ๊ะตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนี่เปลี่ยนกันเร็วเหลือเกินนะสมาชิกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ทำไมมันขึ้นง่ายเหรอที่เนี่ย
คือมีมี มีสองเรื่องครับแผนผมง่ายไป
ครับ ขายง่ายไป
กับเขาเก่งอันนี้อันนี้เยานะครับ
อ๋อ ครับ
คือทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับคะแนนที่เกิดขึ้นหรือหรือการบริหารจัดการที่เกิดตำแหน่งอ่ะเพราะเขาทำได้
อ๋อ ครับ
ผมจบแค่นี้ดีกว่าขยายความแล้วเดี๋ยวมันก็กลายเป็นคุยไปเอาเป็นว่าสิ่งที่เขาได้เราไม่มีการแต่งเติมพิมพ์ตัวอักษรตำแหน่งให้กับเขาเลยแม้สักคนเดียวยืนยันนะครับไม่มีเฟกแม้สักตำแหน่งเดียวเราไม่มีการให้ตำแหน่งพวกนี้ฟรีเพราะมันคือตำแหน่งเกียรติยศของเรา
อืม อ๋อ ครับ
อืม
อืม
มันคือตำแหน่งเกียรติยศจริงๆครับ
ครับ
คือพูดเอาอันนี้ขอถามตรงๆเลยนะ สมมุติหนูเป็นผู้นำมาจากค่ายอื่นเลยแล้วหนูต้องการมาร่วมธุรกิจที่เนี่ยหนูมาบอกเอ้ยพี่วีหนูจะพาทีมมาเท่านี้นี่หนูขอขาพี่ข้างได้ไหม
ครับ คืออย่างนี้ ในวันนี้ ถามว่าได้ไม่ได้วันนี้เรายังไม่เจอนะครับ
ครับ
แต่ตามครรลองถ้าเป็นนักธุรกิจที่มีความสามารถเป็นนักธุรกิจที่คาดหวังได้เป็นนักธุรกิจที่ที่เป็นระดับต้นๆของเมืองไทยทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อืม
อ่าฮะ
แต่จะให้แบบไหนอย่างไรเราที่เราเรียก offer เป็นไปได้หมดครับผมเรียนแบบตรงไปตรงมาไม่ fake ว่าผมไม่ให้
ครับ
วันนี้หมายผมเอ่ยชื่อก็ไม่ได้แล้วนะอย่างเขาเขามาเป็นเป็นร้อยล้านสิบล้านแล้วเขามาเรามาเริ่มต้นกับเราศูนย์ใหม่คงไม่ได้เพียงแต่ว่าถ้าเขามาแปลว่าเราต้องมีอะไรดีที่เขาเลือก
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราคงต้อง merge แล้วก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างและการการสนับสนุนดีกว่าอย่าเรียกว่า offer ดีกว่า
ว่า balance กันให้ได้
นะครับ ใช่ใช่
อืม
นี่